อุ้ย Daar,
Ja.
boven helemaal. Zie?
Ja.
2, 3, 4, 5.
Ja, het moet hier komen.
Ja, naar beneden. Come on, girl.
Als morgen goed is, moet je die tomaten een beetje naar de kant. En dat.
สวยงามอุ้ยบินกลุ่มบน5ตัวลงมาสิ อุ้ย อุ้ยสุดยอดพี่น้องค่ะเย็นนี้
En hoeveel?
แฟบมาแบบทวี
Was een wereldrecord bij ons.
เนี่ย
Normaal is dat 4, nu is er 5.
อุ้ย สวยงามข้างล่างด้วยนะคะเบิงเอาพี่น้องค่ะ
Mama,
ครับ มา ทำวิดีโออยู่
dat was toch... Maar het hoogste papegaaiennummer was toch vorige keer 4?
อุ้ยสวยงาม4แล้วลูก สวยงามสวยงามอย่าตีกันกินด้วยกันกินด้วยกัน ลองดูจะยาวขนาดไหนลงมาอีกแล้ว4ตัวตอนนี้นะคะ ลงมาได้อีกลูกลงมาได้อีก โอ้โห ธรรมชาติสวยงามยามแลงพี่น้องคะ ยายจ๋าต้องเสียสละเข้ามาอยู่ในบ้าน แต่ว่าตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วล่ะเริ่มเย็นแล้วนะคะ
Lekker ruzie met elkaar.
โอ้ยาโอ้หล่อหล่อ บรรยากาศสวยงาม จริงๆข้างล่างก็นกพิราบ ข้างล่างก็นกพิราบนะคะ กินเม็ดทานตะวันที่ตกลงมาเนาะ ข้างบนก็นกแก้ว บนต้นไม้เยอะมากวันนี้ลงเยอะมากเลยนะคะ อุ้ย สวยงามยามแลง ทำไมทะเลาะกันนี่เลิศอ๋อหอบินเฉียบนะคะ นั่น นกปากสีทองเหมือนนกขุนทองบ้านเราเนาะแต่ไม่ใช่นะคะหลังลายลาย เลิศค่ะ อ่ะตีกันอีกแก อุ้ยแฟบมัก แตกหมดเลย
Oeh, zoveel!
แตกหมดเลย ข้างล่างก็สุดยอดวันนี้ ตัวเล็กตัวน้อยข้างล่างก็เพียบ นะ เฉิบค่ะเฉิบอุ้ยบินเผาโฉบไปแล้วก็โฉบมา โพดโพลาน อุดมสมบูรณ์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เฉียวลงมาแล้วโอ้ยโฉบโฉบโฉบพี่น้องค่ะโอ้ย10 กว่าตัวนะนะ โฉบวนลงมาลงมาแล้ว อย่าทะเลาะกันสิลูก เฮ้ยอุ้ย
Maar nieuw. Die is honger allemaal.
ย่าแต่มันตีกันนะลูก
Ze zijn aan het vechten voor eten.
ย่า มาจากไหนเนี่ยฝูงใหญ่มากวันเนี้ย
Van de bomen.
อย่าเยอะมากมักเมียนตีน
Meer dan 10.
อย่า
Hoeveel dan? Tel eens.
ขึ้นไปข้างบน5-6 ตัวแล้วก็นกนนอ่ะไอ ต้นใหญ่นะคะ
Hoeveel dan?
อ๋อมันบินไปบินมาลูก นู่นอ่ะอยู่ข้างบน5 ตัว ลงมาลงมาโฉบมาสวยๆมาแล้ว โอ้โหวันนี้เลิศ โอ้ย นะ ทะเลาะกันทำไมล่ะคุณ
Ze zitten nooit in meer dan 4 of 5 bomen, want ik ruzie maken.
เนี่ยเอา ย่า maximum is
Dank papa.
สิ เอ๊ตีกันทำไม บรรยากาศนะ ยามแลง
Eén. Alleen twee.
อย่า
Alleen twee. Alleen drie.
มันวนไปวนมา นี่นี่บิ๊กบอสนี่บิ๊กบอสกลับมานี่เห็นนะดูคอเขา
Is niet veel.
อย่าตีกันนะน่ะแล้วก็จะไปที่เดียวกันด้วยนะ เนี่ย หนีแล้วเจ้าของบ้าน ลงมาใหม่ลงมาใหม่ บนต้นไม้นะคะ โอ้ยสะออนพี่น้องค่ะบรรยากาศ อู้สุดยอดสวยงาม
Vier. Vier en die vechten nog niet.
เนี่ย
Jawel, die vechten.
สุดยอดสวยงามนะคะวันนี้ เยอะมากเยอะมากบนต้นไม้ใหญ่ เอาแบบยาวๆไปเลย มาดูว่าจะลงมาอีกไหมนะคะ นกพิราบก็ถึงเวลากิน ยุ้ยเลิศค่ะ นานาชนิดเลยนะ ว้าว ลงมาลงมาอู้อย่าตีกันลูก กินด้วยกันนะคนละหลังสิ ไปอีกอะ ไปเกาะบ้านเดียวกันอีก จะได้กินไหมห่วงแต่ทะเลาะกันนะฮะ ห่วงแต่ทะเลาะกันนี่จะได้กินไหมข้างล่างอร่อยอิ่มเลยนะ น่ะ
Dat is nog in de boom.
เยอะมากลูกด้านนู้นด้วย เยอะมากวันเนี้ย ดูแบบยาวๆเลย เลี้ยงนกธรรมชาติยามแลง อันน่ะ โอ้วันนี้เป็นภาพรวมที่สวยงามนะคะ ยามเย็น อุ้ยเลิศค่ะ
Is 5.
เนี่ย ตอนนี้
Zoveel vandaag.
ยาสี่ตัว ลงมาลูกลงมา อยู่บนต้นไม้อะลงมา แตกอีกแกะ <laughs> ตัวไหนโวยวาย ตัวไหนโวยวาย
2.
เหลือตัวเดียว นู่นน่ะขึ้นบนต้นไม้เพราะตัวต้นไม้โวยวาย มาเราลุ้นกันจะลงมาอีกไหม นกแก้วแตกลังหนีกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ทุ่มกว่าเนาะเลยเวลา เหลือแต่นกกระจิบพิราบปิดท้ายวิดีโอพี่น้องคะ จิบจิบจิบ เมื่อกี้เขามาตัดหญ้าหลังบ้านอ่ะกลับมาอยู่ เมื่อกี้เขาตัดหญ้าเสียงเครื่องดังสนั่นนกแก้วก็เลยหนี หมดเนาะ มาอยู่มาอยู่ ตอนนี้เขาหยุดตัดหญ้าแล้วเอานี่เมื่อกี้หนีขึ้นต้นไม้เพราะว่าเขาตัดหญ้านะคะ ข้างในกินอาหารกระสังปืดปืด ข้างนอกนกแก้วนะเครื่องตัดหญ้าหยุดลงมาต่อ สวยงามยามแลง อุ้ย ใครมาป่วนอีกแล้ว
Is dat goed?
เนี่ย โอ้ยแตกขึ้นเลยพี่น้องค่ะ
Is dat goed, hè?
แก้วแก้วแก้ว